กับหลังไปเลยครับ ตั้งกันใหม่มาทางขวาครับภัทรวัฒน์มีโชคยิงใส่ลูกนี้มาเป็นประตูไปเลยครับ1-2ครับ
จังหวะไหลมานี่ไม่มีใครประกบครับแต่งด้วยขวาและซัดเต็มข้อบอลพุ่งออกแล้วเหมือนฉลับหัวไปอีกนิดนึงครับทำให้บอลมันเปลี่ยนทางครับนี่ครับ
โอ้
โอ้แต่จังหวะของภัทรวัฒน์นี่มีช่องมีเวลาเลยครับและนี่ครับได้เฮไปก่อนครับทางด้านภัทรบพิตรส่งกำลังใจครับเล่นสั้นครับทางด้านภัทรบพิตรมาจังหวะนี้ครับจิรพงษ์เข้าในจิรพงษ์ซ้ายปั่นลูกนี้มาประตูที่2มาแล้วครับทางด้านภัทรบพิตรครับ
ครับ Go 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 ชีรัตา
โค้งดูครับจังหวะโยกมาซ้ายแล้วพามาด้วยตัวเองแล้วลูกนี้บอลโค้งเป็นประตูครับ
พวกเขาสร้างความแตกต่างนะครับจากกัปตันทีมของพวกเขาครับ จีรพงศ์ครับ โอ้ยิงมันเหลือเกินครับซ้ายนี้ฮะหายเลยครับ
แล้วมาดูจังหวะนี้เรียบร้อยครับตีตื้นขึ้นมาได้สำเร็จครับโอ้โห เอาละครับ โอ้ต้องขอโทษเพื่อนเลยครับรามดครับขึ้นมาได้ครับ จังหวะง้างจริงแล้วโอ้ยบอลมันฉลับครับผมนัดรวมดองดียิงไปฉลับใส่สิงหาแล้วครับ นี่
ทางขวาล็อกไม่ผ่านอีกแล้วครับโดนตัดได้ภัทรพิษเลี้ยงจี้เข้าไปครับธนากรมองเพื่อนธนากรเข้าขวาให้มาหน้ากรอบยิงลูกนี้บล็อกไม่ได้ดาบสองแล้วก็เป็นประตูไปเลยครับ
นี่ครับ หายเลยครับตรงนี้สวยเหลือเกินครับดูครับคืนกลับไปครับเหมือนแล้วมันติดครับแล้วดับสองครับพาบุเล่ครับเสียบคานเข้าไปเลยครับ
โอ้ต้องบอกว่าลูกยิงของธยกรแสวงสุขนี่โอ้โหบอลมัน
มันได้ให้มาทางขวาแล้วมีโอกาสพักอกแล้วกระโดดให้เพื่อนต่อแล้วแต่ไม่โดนเรียบร้อยเลยครับ4-1ครับ
Go go go
โอ้โหแม่ ดาบแรกนี่ไม่โดน
ความแตกต่างของภัทรพิษครับ จบได้จบลงจบสวยจบคมครับ และนี่ครับเข้าไปเลยครับทางด้านของธนากรครับกวีกมลชาติครับแล้วเป็นลูกที่สองของเขาครับ
นี่ครับดูจังหวะดีดมาให้เพื่อนครับแล้ว พยายามจะสกัดแล้วครับแต่ว่ามันไม่โดนครับสุดท้ายโดนลงโทษไปเลยครับทางด้านวิชูทิศครับ
ครับ
ลองส่องลูกนี้ยัดมาไม่ผ่านยิงอีกหนึ่งทีแล้วเป็นประตูไปเลยครับโอ้โหไล่ขึ้นมา2-4ครับ
Go go go
แล้วคนเดิมอีกแล้วครับผมนัทท้วงทองดีครับพุ่งดีจริงๆครับจังหวะนี่ยิงไปติดบล็อกกำแพงแล้วซ้ำดาบสองจริงๆมีตัวประกบตรงเสาสองอยู่แล้วครับมีธนากรอยู่ครับแต่ลูกนี้นี่ธนากรขึ้นไปไม่ถึงจริงๆครับ
ครับ โอ้มันแรงเกินกว่าจะป้องกันเลยครับที่เสาสองครับกระโดดแล้ว
แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับ
โอ้ครับ
โรงเรียนภัทรบพิตรครับเอาชนะวิชูทิศไป4-2ครับ